สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ วันนี้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็ตี 1 กว่าๆ แล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้น้ำอยู่โรงพยาบาล น้ำมากับรถป่อเต็กตึ๊งเนาะค่ะเนาะ สามีน้ำแพ้เกสรเนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้ลิ้นไก่มันพอง มันพองโตขึ้นเนาะค่ะ แล้วก็สามีน้ำหายใจบ่ออกเนาะ ก็เลยเอิ้นรถป่อเต็กตึ๊งเนาะค่ะ ตอนนี้น้ำก็ถ่าสามีอยู่โรงพยาบาล น้ำเว้าแฮงบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าน้ำอยู่โรงพยาบาลเนาะค่ะ น้ำอยู่หม่องที่รอญาติเนาะค่ะ เฮาเข้าไปบ่ได้เนาะ สามีน้ำเป็นตอน สามีน้ำอ้วกตอนเกือบตี 1 เนาะค่ะเนาะ น่าจะได้โทรหาย่าเนาะค่ะเนาะ โทรหาย่าแป๊บหนึ่งค่ะ ก็ตอนนี้ก็ <coughs> ตี 2 แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ทัน สามีน้ำก็บ่ทันได้ออกมาอยู่เนาะ เพราะว่าสามีน้ำต้องให้ออกซิเจนเนาะค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ลิ้นไก่มันพองนะ มันอัดปากสามีน้ำนะ แล้วเลยมันหายใจบ่อิ่มเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วน้ำก็บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังเนาะ หมอก็ได้ น้ำก็นั่งท่าอยู่นี่ล่ะ นั่งท่าอยู่ผู้เดียว อยู่โรงพยาบาล ตาย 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 น้ำก็โทรไปบอกย่าแล้วค่ะ น้ำก็โทรไปบอกย่าแล้วว่าเขาอยู่ในมือหมอแล้ว คันมีอิหยังมันไข้ขึ้นหรือได้น้ำได้อิหยังคืบหน้า น้ำก็สิโทรบอกย่าจั่งซี้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันได้มีอิหยังคืบหน้าเนาะ น้ำก็เลยบ่โทร จริงๆ แล้วลูกชายน้ำ โนเอ ก็แพ้คือกันเนาะค่ะเนาะ แพ้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแม่นบ่คะ น้ำเฮ็ดวิดีโอไปว่าลูกน้ำ เกือบ 2 อาทิตย์ที่แล้วเนาะ ลูกน้ำแพ้ แพ้เกสร แพ้หยังซี้นะ เท่าซุมื้อนี้ก็บ่ทันได้ดีขึ้นเด้ ลูกชายน้ำก็ได้ ไปโรงเรียนมื้อเว้นมื้อ เพราะว่าเขาหายใจบ่ออก ลูกน้ำหายใจบ่ออก แล้วก็ไอเนาะค่ะเนาะ ไอแล้วก็น้ำตานี่จะไหลตลอดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมื้อใดที่ลูกน้ำบ่สำบายอีหลีก็บ่ให้ไปเนาะค่ะ ย่าน้ำก็แพ้ แพ้เกสรเนาะค่ะ น้ำกับที่ย่านี่บ่เท่าใด แพ้แน่ก็แพ้ปกติเนาะค่ะ บ่ได้แพ้หลายคือคนอื่น สามีน้ำ ลูกชายแล้วก็ย่าน้ำ เพิ่นแพ้ค่อนข้างหลาย อ้าว นั่นล่ะค่ะ ถ้ามีหยังคืบหน้าเดี๋ยวน้ำจะบอกให้เพื่อนๆ ฟังเด้อค่ะเด้อ นั่งท่าต่อไปก่อน
Elle est gonflée.
Attends. Ouais. Elle voit pas. Non, il voit.
Start to do. Oh, ça coule pas. Le sang, il sort.
ค่ะตอนนี้9 โมงเช้าเนาะค่ะ สามีน้ำก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเนาะค่ะแต่ว่า สามีน้ำได้หยุดงาน จนถึงวันจันทร์เนาะค่ะหมอบ่ให้ เฮ็ดงานเนาะค่ะเพราะว่ามันสามีน้ำอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็มันจะเฮ็ดให้สามีน้ำเกิดอาการแพ้อีกเนาะค่ะแล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นการแพ้ที่ค่อนข้างอันตรายเนาะค่ะเพราะว่าถ้ามาช้ากว่านี้มันจะพองแล้วมันจะอัด เขาเอิ้นว่าอัดหม้องลมหายใจน่ะแหมหวี ค่ะบัดนี้พวกน้ำก็จะตอนแรกว่าจะขึ้นแท็กซี่กลับเนาะค่ะบัดนี้ต้องได้แวะไปเอายาให้สามีก็เลยว่าสิขึ้นรถเมล์กลับ แล้วก็ นั่นล่ะค่ะก็ มื้ออื่นนี่จริงๆแล้วพวกน้ำต้องไปงานแต่งของหมู่สนิทเนาะแต่ก็เบิ่งก่อน จริงๆก็ต้องไปแหละค่ะเพราะว่ามันเป็นหมู่รักกันอีหลีเนาะเป็นคนฝรั่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาจั่งใดแล้วน้ำสิ เว้าให้เพื่อนๆฟังเด้อค่ะเด้อไปฮอดบ้านไปฮอดช่องก่อนเด้อ <laughs> โอ้ยเมื่อย ค่ะตอนนี้น้ำอยู่ร้านขายยาเนาะค่ะเนาะร้านขายยา พาสามีมาเอายาเนาะค่ะแล้วก็หมอบอกว่าให้กิน ไอศกรีมเนาะค่ะให้กินไอศกรีมเย็นๆหลายๆเนาะค่ะเพราะว่ามันจะได้ช่วยบรรเทาอาการบวมของ ลิ้นไก่เราเนาะค่ะลิ้นไก่สามีน้ำเนี่ยค่ะบวมคือลูกปิงปองอะแต่ว่าตอนนี้ลดแล้วค่ะลดแล้วเพราะมันบวมแล้วมันไปอัดช่องลมเนาะค่ะเลยเฮ็ดให้สามีน้ำหายใจบ่ได้เนาะค่ะเนาะอย่างที่บอกล่ะค่ะคุณหมอเลยบอกว่าหั้นเธอมาช้ากว่านี้อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตเนาะค่ะเนาะเพราะมันจะไปอุดแล้วก็มันเฮ็ดให้เราหายใจบ่ได้เมื่อคืนนี้สามีน้ำถือมีดแล้วจะเจาะตรงเนี้ยเนาะค่ะน้ำก็ร้อง ด่าให้เลาแล้วก็น้ำก็ร้องก็ว่าเนาะค่ะเนาะน้ำก็ย้านสามีน้ำตายเนาะ บัดนี้เอิ้นรถป่อเต็กตึ๊งก็ซั่วรถป่อเต็กตึ๊งสิมาถามข้อมูลอยู่ประมาณ ย้อนกันไปย้อนกันมาอยู่3-4คนนี่ล่ะค่ะแล้วก็ ซั่วสิได้มาเนาะค่ะก็ ใช้เวลาเกือบ20นาทีเนาะค่ะเนาะรถป่อเต็กตึ๊ง นั่นล่ะค่ะล่ะบัดนี้ตอนนี้ไปเอายาเอายาเสร็จก็สิไปซื้อ ไอศกรีมเนาะค่ะแล้วก็ จะนั่งรถเมล์กลับบ้านสามีนำสินั่งรถเมล์กลับบ้านนำบอกให้นั่งแท็กซี่นะเลาบ่นั่งเนาะค่ะเนาะ เลาบ่นั่งน้ำก็บ่รู้คือกันเป็นหยังเลาคือบ่นั่ง เอ้าเลาบ่นั่งก็เลาก็อยาก ขึ้นรถบัสติเนาะ <laughs> เอาค่ะ เสียเงินหลายติรถแท็กซี่ เพื่อนๆเบิ่งชุดน้ำเด้อ นี่คือชุดนอนเด้อค่ะ น้ำย่างอยู่กลาง <laughs> เมืองนำกับชุดนอนเด้อ อยากอายก็อยากอาย สามีน้ำเลาอยากย่างไปขึ้นรถเมล์เนาะค่ะ จริงๆแล้วมันต้องต่อสองต่อ สามีน้ำเลาว่าเป็นหยังเราย่างไปขึ้น ให้มันขึ้นแค่ต่อเดียวแล้วก็ย่างกลับบ้านเลยเนาะค่ะ ว่าซั้น แล้วก็ขึ้นกลับบ้านต่อเดียวบ่ต้องสองต่อเนาะ